โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ไปถ่ายรูปกันนะครับ วันนี้ผมนัดน้องคนนึงไว้ ผมติดตามเขามานานแล้วล่ะ ผมติดตามเขาใน IG นะ คือ ผมไม่รู้จักชื่อน้องเขา ผมติดตามเขายังไงก็ไม่รู้ แต่ว่าไม่รู้จักชื่อน้องเขานะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย น้องเขาน่าจะชื่อลูกปลาหรือลูกปลาอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็เดี๋ยววันนี้จะไปถ่ายที่คาเฟ่ ผมนัดเขาไว้ที่คาเฟ่เนาะ ก็วันนี้ที่จะไปถ่ายผมจะเอากล้องตัวนี้ไปถ่ายฮะ M50 กับเลนส์35นะที่จะไปถ่ายวันนี้ เดี๋ยวรูปที่ถ่ายในวันนี้ผมจะลงไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ ก็ถ้าอยากดูเซตเต็มก็ไปดูในเพจห้องเชือดนะครับ ผมจะลงรูปไว้ให้ในเพจด้วย แล้วก็ในคลิปนี้ด้วยจะอยู่ท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวไปดูกันฮะว่าผมไปถ่ายที่ไหนกันเนาะโอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่ในคาเฟ่แล้วนะฮะ ก็ตอนนี้รอน้องอยู่นะครับ น้องยังมาไม่ถึงเนาะ เดี๋ยวพอดีผมมาก่อนเวลา ก็จะมานั่งรอน้องก่อนนะครับ ก็ ในร้านก็มีอยู่หลายมุมอยู่แต่ว่าก็โอเคครับ เดี๋ยวรอน้องมาก่อนเนาะ เดี๋ยวถ่ายน้องให้ดูนะครับ โอเคครับน้องมาแล้วนะฮะ เพิ่งมาถึงเมื่อกี้ เราชื่ออะไรนะ พี่ลืมชื่อเรา
ชื่อปุ๊กกี้ค่ะ
ชื่อปุ๊กกี้ <laughs> ไปจำเป็นลูกปลาวะ <laughs> พี่ไปจำเป็นลูกปลาโอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าตอนถ่ายเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูรูปท้ายคลิปแล้วกันเนาะ โอเคครับ